ก็คือถ้าเข้าสุญญตาแล้วมันก็ว่างมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีฉันไม่มีเธอค่ะมันไม่มีอะไรเลยแต่กรรมมันมีไงคะทุกข์มันมีจริงอริยสัจสี่ความจริงสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะไม่ได้มีตัวตนอะไรในนี้เลยแต่ที่มีจริงๆคือทุกข์นะคะทุกข์เนี่ยแหละที่คุณมานั่งปฏิบัติธรรมกันเนี้ยก็คือเพื่อที่จะหนีความทุกข์นะคะกำจัดความทุกข์นี้ออกไปใช่ไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Ocean นะคะ มหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะนะคะ ก็เป็นช่อง YouTube นะคะ ที่สอนเกี่ยวกับ Energy Medicine นะคะ หรือการใช้พลังนะคะ เป็นการแพทย์แผนพลังงานนะคะ ควบคู่กับการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเชิงลึกนะคะ ก็จะสอนให้ทุกคนนะคะ หัดเล่นแร่แปรกรรมนะคะ จัดสมดุลพลังงานลบ แล้วก็ขุดอนุสัยไปด้วยเลยในตัวนะคะ เพื่อที่จะนำชีวิตทุกคนเข้าสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ แม้จะอยู่ในยุคเสื่อมนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์ใจไปด้วย ครูก็ใช้ทุกศาสตร์นะคะ ในการมาผสมผสานประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับลัทธิรูปแบบลัทธิศาสนาใดไม่มีเลยนะคะ เป็นการดึงเอาธรรมชาติของอ่าผู้คนนะคะ ของการเกิดเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยเข้ามานะคะ อย่างแบบ ไร้เงื่อนไขแล้วก็ขีดจำกัดใดๆเลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนการเคลียร์พลังงานกรรมนะคะ ด้วยการใช้เทคนิค tapping นะคะ tapping คืออะไร tapping ก็คือการเคาะแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะต้องอธิบายก่อนว่าทำไมครูจะต้องมา สอนเราในเรื่องของการกำจัดอนุสัยหรือปมปัญหาในชีวิตหรือแบบ วิบากกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเออครูอันนี้ก็คือถ้าเข้าสุญญตาแล้วมันก็ว่างมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีฉันไม่มีเธอค่ะมันไม่มีอะไรเลยแต่กรรมมันมีไงคะทุกข์มันมีจริงอริยสัจสี่ความจริงสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะไม่ได้มีตัวตนอะไรในนี้เลยแต่ที่มีจริงๆคือทุกข์นะคะทุกข์เนี่ยแหละที่คุณมานั่งปฏิบัติธรรมกันเนี้ยก็คือเพื่อที่จะหนีความทุกข์นะคะกำจัดความทุกข์นี้ออกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกำจัดนะคะสิ่งที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์นั่นก็คืออนุสัยของเรานั่นเองนะคะ อ่ามันก็เหมือนกับว่าเราอยากจะทำความสะอาดบ้านนะอยากมีบ้านที่สะอาดอยู่เพื่อที่จะเอ่อทำให้ชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้มันอุดมสมบูรณ์ไม่ไม่ตกอยู่ในวิบากกรรมที่ทุกข์ร้อนเผาลนเราอยากมีบ้านที่สะอาดเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไงคะเราจะคิดว่าบ้านเราสะอาดอยู่แล้วได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งบ้านนี้เดี๋ยวเราก็ตาย <laughs> นะคะแต่ก็คือเราต้องอยู่ในปัจจุบันขณะไง เข้าใจปะถ้าเราอ่ะบอกว่าเดี๋ยวเราก็ตายนั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้อยู่ในปัจจุบันขณะแล้วคุณจะเข้านิพพานได้ยังไงอ่ะ นะแล้วปัจจุบันขณะแล้วเราจะอยู่ยังไง เราไม่อยากอยู่ในปัจจุบันขณะที่ทุกข์ร้อนเผาลนถูกไหมอ่าถ้าเกิดเราบอกว่าเดี๋ยวเราก็ตายแสดงว่าจิตคุณส่งออกนอกนะคะไม่ได้ไม่ได้แบบ entertain กับปัจจุบันอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นไม่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่พระนิพพานได้นะคะเพราะว่ามีแต่ปัจจุบันขณะเท่านั้นนะคะที่เราจะสามารถเชื่อมกระแสพระนิพพานได้อ่ะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะมีบ้านสะอาดนั่นหมายถึงคุณต้องหาขยะในบ้านให้เจอแล้วคุณต้องกำจัดมันซะต้องทำความสะอาดมันซะไม่ใช่บอกว่าบ้านฉันสะอาดอยู่แล้วแต่แบบกินอะไรเหม็นๆอะไรเงี้ยความทุกข์ก็มาวิบากก็มาเอาเหม็นๆจังเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่มีอะไรต้องทำไม่ต้องปฏิบัติเลยนะธรรมะอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะอย่างนั้นเป็นไงคะอะไรที่มันเน่ามันก็เน่าอยู่อย่างนั้นไงเออแต่เราต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ต้องดำรงชีวิตไงเออเพราะนั้นคุณอยากจะมีบ้านที่แบบคิดว่าสะอาดแล้วไม่ได้นะคะคุณต้องไปหาขยะมาก่อนไปหาว่าตรงไหนมันไม่สะอาดนะคะแล้วเราก็กำจัดนะคะทีนี้เนี่ยเทคนิค tapping ก็คืออย่างที่ครูบอกไว้แล้วก็คือการเคาะนะคะการเคาะเส้นลมปราณหรือจุดลมปราณนะคะที่เขาใช้เป็นจุดที่จะฝังเข็มนะคะเพราะอย่างที่ครูบอกไปแล้วถ้าพลังงานมันกระจุกตัวเนี่ยมันก็ทำให้เกิดทุกข์ทั้งกายและใจนะคะเกิดอุปสรรคในชีวิตสถานการณ์ผู้คนอะไรที่มันทำให้เราติดขัดทั้งหมดเลยนะคะโดยเฉพาะในผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วนั่งแล้วเอ่อจะมีกินมีใช้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมนี่ก็โอ้โหนะคะจิตนี่ไม่ได้อยากจะหาเงินเลยนะคะเพราะฉะนั้นกายสังขารมันก็ยังต้องดำรงชีพอยู่ใช่ไหมคะ อืมทีนี้เนี่ย จุดที่เรานะคะจัดสรรมานะคะเลือกมาสำหรับที่จะเพิ่มแรงดันโดยการเคาะเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ส่งผลกระทบต่อสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลานะคะอะมิกดาลาคืออะไร อะมิกดาลาเนี่ยมันก็เป็นส่วนของสมองนะคะรู้สึกว่าเขาบอกว่าจะมีรูปร่างเหมือนถั่วเขียวหรืออะไรก็ไม่รู้นะประมาณนี้นะนักเรียนนะแต่ว่าจะบันทึกความทรงจำเราไว้นะจะเป็นสมองส่วนที่จะป้องกันตัวนะคะพูดง่ายๆคือปกป้องตัวตนของเราเนี่ยมันจำมาว่าในในอดีตเนี่ยเรากลัวอะไรบ้างเรามีเรื่องอะไรร้ายแรงอะไรบ้างสมองตรงนี้จะเรียนรู้แล้วมันจะสร้างระบบป้องกันตัวของเราขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นป้องกันตัวหรือไม่ก็หนีออกไปนะคะ fight or flight mechanism นะคะเป็นกลไกการป้องกันตัวหรือไม่ก็หนีเพราะฉะนั้นเราจะมีตัณหาหรือไม่ก็วิภาวะตัณหาใช่ไหมคะเหมือนเรานั่งอยู่ดีๆเรามีสติสัมปชัญญะดีมากเลยตอนนี้เราเราก็รู้สึกเป็นสุขมากเลยใช่ไหมตอนนี้เย็นฉ่ำชื่นใจอะแต่พอมีคนคนหนึ่งมามาพูดสะกิดใจอะไรเราก็ไม่รู้โอ้โหเรานี่ร้อนขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเออนี่แสดงพอมีร้อนเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปแล้วหูหมามันเห่าแล้วหมามันต้องเฝ้าขุมสมบัติไว้แน่นอนซึ่งมันคืออนุสัยนะหลังกำแพงรั้วนั้นเออมันมีอนุสัยนะทีนี้เนี่ยอ่าพอ ตอนที่เรามีสติสบายๆอยู่เนี่ยพอไอ้เจ้าอะมิกดาลาเนี่ยนะมันจำได้ไงว่าโอ้โหเนี่ยไอ้คนนั้นนะที่มากระตุ้นเราเนี่ยมันทำให้เราย้อนกลับไปในวัยเด็กนะคือเราไม่ชอบเลยแบบนี้เราก็เลยสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมานะคะเพราะตอนวัยเด็กเราบาดเจ็บมากแล้วเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะป้องกันตัวเองได้นะคะอ่าอาจจะเป็นแบบประมาณว่าเราถูกใครทำร้ายมาในวัยเด็กแล้วเราปกป้องตัวเองไม่ได้เราก็จะจำไว้เราก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างนะคะเราพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นเพราะว่าอีโก้หรือตัวตนมันกลัวเจ็บนะคะตอนเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกเราตอนแรกเราก็มาสะอาดใสบริสุทธิ์นั่นแหละแต่พอเราได้รับความรู้การสอนประสบการณ์ทั้งดีแล้วไม่ดีอ่ะเราก็สร้างตัวตนตัวเองขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอะมิกดาลามันก็จะเป็นสมองส่วนที่สร้างกระบวนการการป้องกันตัวเองขึ้นมาพออะมิกดาลามัน hijack นะคะพูดง่ายๆคือมันแย่งชิงพื้นที่นะคะของสติสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ยนะคะทีนี้เราไม่สนใจแล้วไม่มีหรอกที่จะใจเย็นไม่รู้หรอกว่าจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าอยู่ตรงหน้ายังไงเขาก็จะตอบสนองไปด้วยความกลัวเขาจะปกป้องตัวเองเขาอาจจะเงื้อมือหรือไม่ก็ด่ากลับพยายามตบทีคนนั้นนะคะสารพัดแล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะเหมือนว่าอุ้ยไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะปกป้องหรือบางทีถ้าดีหน่อยก็จะหนีไปเลยไม่สนใจ ทำเป็นเฉยเมยไม่สนใจให้อภัยไปก็แล้วแต่ฉันไปละนะฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยไม่อยากอยู่กับคนคนนี้เลยเนี่ยค่ะเป็นเป็น mechanism หรือกระบวนการในการป้องกันตัวเองหรือหลีกหนีนะคะซึ่งถ้าเทียบกับพระพุทธศาสนาก็คือกระบวนการของตัณหาแล้วก็วิภาวะตัณหาและหลังจากนั้นนะคะพอเราสิ้นเสร็จกระบวนการนี้แล้วมันก็จะบันทึกเป็นอวิชชานะคะครบรอบจบกระบวนการปฏิจจสมุปบาทนะคะนะคะเป็นอวิชชาวนไปเรื่อยๆไม่ได้แก้กันนาทีอีปัญหาตัวนี้นะคะ ทีนี้กระบวนการเคาะของเรานะคะเขาจะเคาะในจุดที่ ส่งผลต่ออะมิกดาลาคือพูดง่ายๆไปสลายพลังงานไม่ให้มันเนี่ยมาปกป้องตัวเองนะคะไม่ให้มันกลัวอีกแล้วนะคะคือให้มัน release ไปให้มันผ่านไปจริงๆไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรฉันให้อภัยไงปากให้อภัยไงแต่ว่าใจกับจิตแล้วก็สมองมันยังแบบมันยังบันทึกอยู่เลยอ่ะมันไม่ได้ให้อภัยจริงๆอ่ะเข้าใจปะมันบีให้อภัยแต่ข้างในเก็บไปเครียดแค้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไปกลัวไปน้อยใจเอ่อเหมือนกับทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมีหลายกระบวนการอารมณ์มากเลยนะอ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะจำนะจะจำไปที่อะมิกดาลาอีกทีหนึ่งนะคะเป็นสัญญาไปไม่จบไม่สิ้นทีนี้จุดเนี่ยที่แต่ละจุดที่เราจะเคาะนะคะมันก็จะส่งผลต่ออะมิกดาลาจุดแรกนะคะเป็นที่ฝ่ามือนะคะ นะเราต้องเอาปัญหาขึ้นมานะพูดง่ายๆเราต้องดึงขยะขึ้นมาที่มันเป็นปมในใจเรานะคะมันเจ็บคุณรู้ว่ามันเจ็บนะแต่ถ้าเกิดขยะนั้นออกไปแล้วบ้านมันก็จะสะอาดแล้วมันไม่มีมาอีกแล้วถ้ามีมาเราก็เหมือนกับว่าเราก็ปัดกวาดไปมันจะเป็นขยะเล็กๆน้อยๆแล้วตอนนี้เป็นพลังงานลบเล็กๆน้อยๆที่เหลืออยู่นะคะจากนั้นจุดที่สองคือจุดเนี่ยค่ะกึ่งกลางกระหม่อมเนี่ย นะใช้สามนิ้วสองนิ้วหรือสี่นิ้วก็ได้นะไม่ต้องกดไม่ต้องแรงมากนะคะเพราะมันเดี๋ยวจะช้ำวันหนึ่งเราจะทำหลายรอบมากจนพลังงานลบๆอารมณ์ลบๆนั้นหายไปนะคะตรงนี้จะเป็น จุดตอกย้ำ <laughs> จุดตอกย้ำว่าเราเจ็บจริงๆนะนะเรามีอารมณ์จริงๆนะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะคะเราก็พูดพร่ำไปนะดึงไอ้ปมต่างๆที่เราเนี่ยเป็นมานะคะอันนี้ก็เป็นจุดหัวคิ้วนะคะ นะข้างนี้ก็ได้นะคะหรือนักเรียนจะทำสองข้างพร้อมกันก็ได้นะคะ อ่าจุดต่อมานะเป็นจุดเนี่ยค่ะกระดูกนะคะปลายตา ปลายหางตาเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะแต่เลื่อนลงมานิดนึงที่มันเป็นโหนกๆนิดๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้มันจะส่งผลต่ออะมิกดาลานะคะมันจะคลายพลังงานนะคะไม่ให้เก็บจำนะคะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเป็นจุดใต้ตานะแล้วก็เคาะไปอย่างนี้นะคะอันนี้ครูบอกตำแหน่งก่อนเดี๋ยวครูจะมาบอกวิธีการขุดอนุสัยอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าจากนั้นนะคะมาตรงนี้ ปากบนนักเรียนอาจจะแบบ เม้มปากอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าเราต้องใช้แบบกายด้วยนะคะเพราะว่ากายเนี่ยมันเชื่อมกับจิตนะคะเสร็จแล้วมาเริ่มใต้คางนะคะใต้คาง อืมเคาะอย่างนี้นะคะแล้วจุดต่อมานะคะนักเรียนดูไหปลาร้านะไหปลาร้ามีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาสักประมาณนิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยตรงเนี้ย นะตรงไหนก็ได้นะแต่ครูจะชอบไอ้ตรงนี้กระตุ้นข้างเดียวกับหัวใจนะคะนะพอกระตุ้นไปสักพักหนึ่งนะคะก็เปลี่ยนมาตรงนี้ยกแขนขึ้นนะคะมันเป็นจุดตรงนี้ค่ะที่ลงมาจากรักแร้สักประมาณ สามสี่ นิ้วนะคะถ้าเป็นผู้หญิงจะอยู่ใต้จะอยู่ตรงไอ้เนี่ยค่ะสายเสื้อในพอดีเลยนะคะแล้วก็เคาะไม่ต้องเคาะหนักนะคะเคาะเบาๆพอนะคะเดี๋ยวช้ำนะคะแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างละกันยกตัวอย่างแบบว่า เอ่อเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในตัวเองไม่มีคนรักละกันอ่าเป็นบาดแผลในใจเรานะคะอาจจะด้วยความโชคร้ายที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีการใส่ใจหรืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดของเราก็ได้หรืออาจจะเป็นประมาณว่า บาดแผลมันมาตอนที่เราแบบตัวเล็กๆเลยหนึ่งขวบสองขวบหรือเพิ่งเกิดหรืออยู่ในท้องเลยนะคะนะหรือแบบบางทีเราอาจจะแบบถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือให้นอนที่เตียงคนเดียวพอตื่นมาก็ก็เจอความมืดก็กลัวก็หิวนมไม่มีใครเอานมมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนะคะที่เราเป็นเด็กนะคะเราคือจักระนะคะที่มีการพัฒนาเนี่ยจะเป็นแค่จักระที่หนึ่งนะคะคือเป็นเกี่ยวกับสัญชาตญาณเท่านั้นเองนะคะคือเขาจะเด็กมันจะคิดไม่เป็นนะมันจะไม่มีการสร้างความสัมพันธ์อะไรใดๆนะคะคือช่วงขวบปีแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกสัญชาตญาณอย่างเดียวว่าฉันจะต้องมีอยู่มีกินฉันจะต้องมีชีวิตรอดนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเด็กๆอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่เท่านั้นนะคะถ้าพ่อแม่เนี่ยคือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของเด็กอะค่ะเด็กจะเกิดความกลัวมากเพราะว่าการที่เขามีชีวิตอยู่ได้นะคะคือต้องมีคนปกป้องคุ้มครองเขาต้องเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องเอานมมาให้กินจะต้องป้อนข้าวถ้าเกิดว่าเราขาดตรงนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นปมของเรามันก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจค่ะมันเป็นความกลัวที่เก็บจำไปอยู่ใต้สมองของเราเนี่ยนะคะใต้จิตสำนึกของเรานะเราเนี่ยก็เลยกลายเป็นเด็กที่โตขึ้นมาอาจจะแบบ เหมือนกับมีปมอยู่ตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะควบคุมทุกอย่างคนนั้นต้องทำอย่างนั้นนะเพื่อพี่เพื่อที่จะแบบป้องกันตัวเองไม่ให้กลัวนะคะในความอดอยากหรือหรือหรือความกลัวที่ตัวเองประสบมาตอนที่ตัวเองเป็นเด็กน้อยนะคะอ่ะทีนี้เราก็คืออย่างที่ครูบอกว่าต้องเอาขยะออกมาก่อนเราต้องยอมรับความจริงนะไม่มีใครไม่มีปมหรอกเพราะตั้งแต่เกิดมาก็โดนกระทบกันมาไม่มากก็น้อยนะบางคนก็โดนข่มขืนอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแผลในใจนะคะจากที่ตัวเองมีสติเป็นคนทำก็ดีเป็นผู้ถูกกระทำก็ดีนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเรายอมรับมันก่อนแล้วอย่ากลบมันไม่ใช่แบบโอ้ฉันแบบโอ้ปฏิบัติธรรมมาสูงแล้วก็ไม่สนใจพวกนี้เลยนะทิ้งไว้ขยะพวกนี้แล้วก็แบบสอนแต่ทำที่มันดูดีดูบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ข้างในมันเน่าอ่ะมันเน่าอ่ะเพราะอะไรไม่เคยกำจัดขยะในใจออกมาเลยไม่เคยดูอนุสัยเลยวันดีคืนดีมันก็ปะทุขึ้นมาเป็นความโกรธเป็นความอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะอึดอัดอย่างมากแต่ก็ไม่มีใครมาบอกว่าจะทำยังไงอ่ะอย่างที่กูบอกนะคะก่อนอื่นนะคะสมมติเป็นกรณีที่แบบว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเราถูกทอดทิ้งนะคือบางทีตอนนี้เราก็มีทุกอย่างมีคนรักเราแต่ทำไมฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เนี่ยอันนี้แสดงว่ามีปมบางอย่างมีอนุสัยบางอย่างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องเอาประเด็นของเราขึ้นมาก่อนเอาปมปัญหาอนุสัยของเราขึ้นมาก่อน พูดไปเลยนะคะอย่างที่เรารู้สึกอย่างเช่น ฉันรู้สึกว่าฉันโดดเดี่ยว นะคะเคาะไปด้วยนะคะ แล้วก็ตอกย้ำซ้ำซากนะ ไม่มีใครรักฉัน นะคะ เคาะไปเลยค่ะตามจังหวะของมันแล้วเสร็จแล้วเปลี่ยนมาตรงนี้นะคะหัวคิ้วนะ ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ มีแต่คนหันหลังให้ฉัน เนี่ยค่ะอันนี้นะกระดูกตรงปลายหางตานะ มีแต่คนหันหลังให้ฉัน ฉันพยายามใต้ตานะคะฉันพยายามให้คนทำทุกวิถีทางแล้วให้คนมายอมรับฉัน ฉันต้องการให้ทุกคนรักฉันเห็นใจฉันเข้าใจฉัน และฉันก็เจ็บปวดทุกครั้ง เพราะคนพวกนั้นต่างหันหลังออกไปจากฉันทุกคน นะคะ มาตรงนี้นะคะ ผู้คนเหล่านั้นกระทำต่อฉันอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะเอาอารมณ์ออกมาเลยนะคะที่เราเจ็บปวดทั้งหมดเราไม่คือเราอยู่คนเดียวอ่ะไม่ต้องปิดบังตัวเองเลยนะคะเอาปัญหามันออกมาให้หมดนะคะ อืม ฉันอยากมีเพื่อนมีคนรักที่รู้ใจฉัน ฉันพยายามทำตัวเป็นเด็กดี เป็นคนดีมาตลอดชีวิตของฉัน เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้คน เพื่อที่จะไม่ได้ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอย่างนี้ ใช่ ฉันมันไม่ดี ฉันมันไม่มีคุณค่า ทุกคนหันหลังให้ฉัน ใช่ นะคะ ไปที่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ทุกคนจะหันหลังให้ฉัน เริ่มเยียวยาแล้วนะคะ แต่ ฉันตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะรักและเคารพตัวเอง แน่นอน ฉันรู้ไม่มีใครรักใครสนใจฉัน มันเจ็บ เจ็บมาก ดึงอารมณ์เจ็บปวดออกมานะคะ ถ้ามันยังมี แต่ ฉันก็จะรักและเคารพตัวเอง ฉันยอมรับความผิดหวัง ความไม่แยแสของคนอื่น แต่ฉันก็สามารถที่จะเติมเต็มตรงนี้ให้ตัวเองได้นี่ เพราะฉันรู้แล้วว่า ไม่มีใครที่รักตัวฉันได้เท่ากับตัวฉัน ฉันเป็นคนเดียวที่อยู่กับกายสังขารนี้ ฉันเกิดมาก็มีแต่ตัวฉันนี่คนเดียว และแน่นอนแล้วว่าฉันก็จะตายไปกับร่างกายนี้และตัวของฉันนี้ แต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครสักคนเลยที่จะเกิดแล้วก็ตายหรือจะมีชีวิตอยู่กับฉันอย่างแนบแน่นถาวร เพราะฉันจะไปมัวหาการยอมรับ หาความรัก จากคนที่อยู่ข้างนอกตัวฉันเพื่ออะไร คนพวกนั้นเขาไม่มีวันที่จะรักฉันได้จริง เขาไม่มีวันที่จะอยู่กับฉันได้ตลอดไป แม้ในช่วงลมหายใจสุดท้าย มีแค่ตัวฉันเท่านั้นที่อยู่กับฉัน และจะไปกับฉันอย่างนี้ตลอดไป ชั่วกับชั่วกัน ทำไมฉันต้องได้รับความรัก แล้วต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นเล่า ถามตัวเองนะคะ แล้วอาจจะมีการผุดขึ้นมาว่า อ๋อ ก็เพราะฉันยังพร่องนะสิ ฉันยังไม่เต็ม นะคะ บางคนอาจจะคิดได้อย่างนี้นะ หรือเพราะฉันไม่มั่นใจที่จะอยู่ตัวคนเดียวอะ เอาแล้วไม่ ทำไมไม่มั่นใจที่จะอยู่กับตัวเองล่ะ ก็คุณก็เกิดมากับคนคนนี้ แล้วก็จะตายกับคนคนนี้ เพราะฉันไม่มั่นใจไง ว่าถ้าฉันอยู่กับตัวฉันเองแล้ว ฉันจะมีความสุขได้ ฉันจึงต้องเรียกร้อง เอ้ย โทษทีนะ ต้องมาอย่างนี้ก่อน ฉันจึงต้องเรียกร้องและแสวงหาความรักจากคนอื่น ฉันต้องการให้พวกเขาเหล่านั้นมายืนยันตัวตนของฉัน เพราะสิ่งที่ฉันคิด พูด กระทำนั้นถูกต้อง ฉันไม่มั่นใจอ่ะ ที่ฉันจะอยู่กับตัวฉันคนเดียว เพราะฉันยังรักตัวเองไม่พอ เพราะฉันไม่มั่นใจว่าฉันเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุด ฉันไปเกาะเกี่ยว พยายามดึงพลังของคนอื่นมาใช้ ฉันเป็นกาฝากทางพลังงาน ฉันจะไม่มั่นใจเลย ถ้าฉันจะต้องอยู่คนเดียว ฉันจะต้องมีคนอื่นเกาะเกี่ยวอยู่ตลอดเวลา ฉันต้องเข้าไปในกลุ่มธรรมะ เพื่อหาคนมายืนยัน ว่าธรรมะที่ฉันถ่ายทอดออกไปนั้นถูกต้อง เพื่อยืนยันตัวตนของฉันว่าฉันน่ะเป็นที่รัก เป็นจุดสนใจของทุกคน ฉันต้องมีลูกศิษย์ลูกหา หรือไม่ก็ต้องไปเป็นลูกศิษย์ใคร เพราะฉันไม่มั่นใจที่ฉันจะอยู่กับตัวฉันเอง ฉันยอมรับว่าฉันพร่อง ฉันยอมรับว่าฉันยังไปสูบกินพลังงานคนอื่น แล้วเสร็จแล้วก็ดูนะคะ ว่ายังมีความรู้สึกอารมณ์ลบๆอยู่ไหม ถ้ามันขึ้นมาอีก เราก็ยอมรับมันอีก โอ้ ฉันรู้สึกแย่จริงๆเลย ฉันอยู่คนเดียว ใช่ เธออยู่คนเดียว แต่ ฉันก็ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียววะอืมแต่ใจนะคะ อ่ะรู้สึกแย่ก็ไม่เป็นไรยอมรับมันว่ารู้สึกแย่นะตอนเนี้ยอืมแย่ปะช่างมัน แต่ขออย่างเดียวนะ ฉันยังรักตัวฉันเอง ฉัน ถึงแม้จะรู้สึกแย่แต่ฉันก็ยังเคารพตัวฉันเองอืมเอาอย่างนี้กันไปก่อน อืม โอ้ยรู้สึกแย่อีกแล้วฉันยังอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ อืม เฮ้ยน่าอยู่คนเดียวไม่ได้ก็ยอมรับมันว่าอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยววันนี้ไปหาเพื่อนก่อนก็ได้อืม แต่ ฉันยังรักตัวเองนะยังเคารพตัวเอง อืมเขายังชั่วหน่อยละไม่เป็นไร อยากจะรู้สึกแย่ก็ยอมรับมันอยู่กับความรู้สึกแย่กันไป นะ อยู่ไปก่อน แต่ฉันจะรักตัวเองแล้วนะวันนี้ ฉันจะเคารพตัวเองและรวบรวมพลังงานทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเอง นะคะแล้วก็สูดหายใจเข้านะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็ดูนะว่าประเด็นนี้นะคะหรือปมนี้มันจะ กลับขึ้นมาใหม่ไหมถ้ากลับขึ้นมาเนี่ยครูสามารถที่จะการันตีได้เลยว่ากลับมาแต่ว่ามันจะน้อยลงพอมันมาปุ๊บเรารู้สึกแย่อีกใช่ไหมคะทำอีกรอบนะคะดึงปมขึ้นมาเลยฉันถูกทอดทิ้งอีกแล้วนะ อ่าเสร็จแล้วไปไงต่อไปตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็นี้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 นะคะลองทดลองดูนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องยอมรับความรู้สึกแย่ของเรานะคะเสร็จแล้วเราพอปมตรงนี้มันหายไปนะเราจะรู้สึกดีขึ้นอ่าเราจะรู้สึกดีขึ้นเสร็จแล้วมันก็อาจจะมีประเด็นอย่างอื่นอย่างเช่นเอ่อไม่ประสบความสำเร็จอะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จอะแล้วเราจะรู้สึกว่าพอเรานึกถึงไปในสิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จเราจะรู้สึกโอ้ เจ็บปวดหัวใจอีกแล้วอะพลังงานลบมาอีกแล้วเราก็เริ่มเลย มีอะไรไม่ประสบความสำเร็จเราเจออะไรมาทั้งชีวิตของเรา <laughs> เออทำอะไรตรงนั้นล้มเหลวเนี่ยเหมือนครูเนี่ยคือแบบหลายโปรเจกต์มานะแต่ล้มมาตลอดนะคะจนแบบมาท้ายๆแล้วแบบโหไม่กล้าทำแล้วอ่ะไม่กล้าทำแล้วแต่ว่าแบบเหมือนเอ่อมีปณิธานที่ดีมากเลยนะมีไอเดียดีมีทักษะอะไรดีมากแต่ว่าอะมิกดาล่าค่ะเขาจำไงในความล้มเหลวอ่ะแล้วทีนี้เขาจะเริ่มป้องกันตัวเองแล้วแบบว่าเฮ้ยจอยอย่าไปทำนะแกอย่าไปทำนะถ้าทำเดี๋ยวมันล้มอีกอะค่ะมันปกป้องตัวตนนะคะมันทำให้เราเนี่ยก็จะแบบอยู่กับความล้มเหลวอยู่อย่างนั้นเนี่ยค่ะแต่ครูจะพยายามไม่ยอมไง เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะคะแล้วก็จะบอกว่าเราก็คือเราจะต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวตนของเราด้วยนะคะว่าว่าเราเนี่ย รักตัวเองเคารพตัวเองเพราะฉะนั้นต่อให้มีอารมณ์อะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกแย่จะมีพลังงานลบแค่ไหนนะคะเรากลับมารักตัวเองก่อนอารมณ์ลบยังเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเคาะกันใหม่นะคะทำอย่างนี้ไม่เกิน สองสาม วันนะคะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะแล้วสุดท้ายขยะในใจเราจะหลุดออกทีนี้เราจะได้องค์ธรรมใหม่นะคะแล้วก็เอ่อเราก็จะแช่งทำขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพูดง่ายๆเราไม่ภาวะพะวงนะคะกับความเจ็บปวดหรืออนุสัยนะหรืออะไรที่มันเป็นประสบการณ์เก่าของเราอีกแล้วเพราะเราเคลียร์หมดแล้วไง เออไม่มีปมแต่เราต้องกลับมาดูครูรู้แหละว่ามันเจ็บปวดนะที่จะต้องกลับมายอมรับว่าเราไม่เหลือใครเลยไม่มีใครรักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวตนไม่ชอบไงเข้าใจปะนะแต่เราต้องปล่อยตรงนี้ให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเชื่อมโยงกับพระเจ้านะคะจะเริ่มไม่เป็นผู้กระทำเป็นผู้ไม่คิดไม่จดจำไม่มีสัญญาไม่มีอวิชชาอะไรแล้วมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะบางคนมีประเด็นร้อยแปดพันเก้านะคะพอมันมานะพลังงานลบมานะคะ identify problem ก่อนดูว่าปัญหามันคืออะไร ยอมรับมันให้มันฟุ้งขึ้นมาเลยนะเหมือนให้มันกลัดหนองขึ้นมานะคะอย่าไปอย่าไปหนีมันนะ ไปเรื่อยๆพอมาได้สักพักแล้วเออพลังงานลบเริ่มลดลงแล้วไว้โดยอัตโนมัตินะเสร็จแล้วเราก็ฉันรักตัวเองฉันมั่นใจในตัวเองแล้วก็เคารพในตัวเองฉันดูแลตัวเองได้ฉันมีสติสมบูรณ์แล้ว และอะไรเงี้ยหรืออะไรที่เราผุดมาที่มันเป็นอะไรที่เราสบายใจเป็นความคิดบวกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ห้ามแบบคิดบวกนะโดยที่เรารู้สึกแย่ไม่ได้นะคะให้มันคิดบวกตอนที่พลังงานดีๆมันเข้ามาเองนะคะแล้วเราคิดบวกเองแล้วเราเริ่มรู้สึกอืมรักตัวเองจังเลยกลับเข้าหาตัวเองแล้วก็มันจะทำให้คนภายนอกอะนะคะที่เป็นเงาสะท้อนของเราเนี่ยเริ่มไม่มีอิทธิพลต่อเรานะคะการที่คนภายนอกเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาแล้วเราต้องไปทำตามเขาต้องอยู่ใต้อำนาจเขานี่คือกรรมนะคะเพราะเราต้องทำตามสิ่งที่เขาปรารถนาถ้าเขาให้ทุกข์เราก็ทุกข์ถ้าเขาพูดจาเยินยอหน่อยเราก็สุขเนี่ยอันนี้คืออยู่ใต้กระแสกรรมนะคะเราไม่สามารถจะมีอิสระที่จะกำหนดตัวเองได้นะคะถ้าเรายังตัดสัญญาณจากคนพวกนี้ไม่ได้นะคะเราจะเชื่อมกับพระนิพพานไม่ได้นะคะก็ให้คุณลองคิดดูว่าคุณจะเชื่อมกับพระนิพพานกับกอดเป็นทาสรับใช้กอดนะคะที่มีแต่ความสุขความชื่นบานมีแต่ความรักความเปิดไร้การนะคะไร้ขอบเขตหรือว่าเราจะตกอยู่ใต้อำนาจของคนอื่นที่เป็นแค่ภาพสะท้อนของจิตเรามาบงการชีวิตเราให้เราต้องพูดต้องกระทำอย่างนี้นะไปตามเงื่อนไขของเขาเหรอเราจะเอาอย่างนี้เหรอนะหรือว่าเราจะเลือกกอดเลือกครูลูกครูบาอาจารย์แล้วก็ทำงานร่วมกันแล้วก็มีชีวิตมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของเรานะคะ ครูต้องสอนให้นักเรียนมีอิสรภาพนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะเพราะถ้านักเรียนเลือกไม่ได้นั่นหมายถึงนักเรียนต้องตกอยู่ในกลเกมกรรมอยู่ดีนักเรียนก็จะไม่สามารถเลือกได้ที่จะไม่มาเกิดนะคะเพราะว่ากรรมมันจะบีบให้เรามาเกิดแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราไม่ต้องการนะคะมันจึงทำให้เกิดความทุกข์ร้อนเผาลนและกรรมมันก็มาจากอนุสัยที่มันหมักดองอยู่ข้างในแล้วมันก็ส่งภาพออกไปเป็นผู้คนเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะเลือกหรือปฏิเสธได้เราต้องทำตามเขาแล้วชีวิตเราก็นำไปสู่ความทุกข์ระทมขมขื่นนะคะอย่างนั้นนะนี่เขาเรียกว่าตกอยู่ภายใต้กรรมที่มีอนุสัยในตัวเราอ่ะเป็นตัวเหนี่ยวนำเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องมากำจัดขยะใช่ไหมคะต้องเอาอนุสัยออกให้หมดครูรู้ว่ามันเจ็บแต่ถ้ามันหายแล้วมันจะดีมากเลยค่ะชีวิตก็จะเข้าสู่ความมั่งคั่งแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพราะมันมีประโยชน์อย่างมากเหมาะสำหรับผู้คนที่กำลังทุกข์ทรมานนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางธรรมที่สูงนะคะก็สามารถที่จะทำได้ค่ะวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ